แมงอะไรอ่ะ
มันไม่ใช่แมงทับนะพี่ฟู
ไม่ใช่แมงครับ
ตัวอะไรทุก
แมงอะไรก็
คุณ
คน
ไม่รู้
พอลลี่อันนี้แมงอะไรนี่
ไม่รู้แมงอะไร
มันมันไม่ใช่แมงทับนะพี่เฟื่องอันนี้น่ะมันต่อยหรือเปล่า
อันนี้กัดเจ็บไหมเนี่ยต่อยไหมนี่
ให้ยายหมอนเอาก่อน
แมงนี่ต่อยไหมคะนี่ ตัวอะไรเนี่ยน่ากลัวจัง
ฮะ
แมงอะไร
หาเบาไปล่ะ
แมงอะไรเนี่ย
มัน มัน มันเยี่ยวใส่ตาหรือเปล่าเนาะนี่ แมงอะไรเนี่ยเยอะจัง ดูซิเป็นแผงเลยนะคะทุกคน
ไปซื้ออุ้ย
อุ้ยเยอะมาก ตัวอะไรอะ
แมงแข้งนะแต่ว่ามัน
ตัวอะไรเนี่ย
มันกินไม่ได้บ่หรือว่าไม่แมงทับบ่
คล้ายๆแมงอะไรเนี่ย
ไม่รู้แมงอะไร
น่ากลัวจังเลย
อุ้ยมันเยอะมากเลยเนาะ
เยอะมากเลยอ่ะ
อืม
มันมันเยี่ยวใส่ตาไหมนี่ มันเยี่ยวใส่ตาไหม
เอาแทงอยู่บ้านเอื้อยนะมันเป็นเป็นแมงทับสี
โอ้ยมันมืดเดี๋ยยายหมอนมันมืดเดี๋ย
ว้า ไม่มืด
ของฉันทำไมมันมืด
อุ้ยตัวอะไรทุกคน ไม่เคยเห็นนะคะนี่ ตกโคลนเลย ว้าว เยอะมากเลยนะคะนี่
มันกินใบหรือมันกินอะไร
ไม่รู้มันเกาะกินอะไรนี่ ไม่เคยเห็นนะ เนี่ยไม่เคยเห็นน่ะ
โอ้ยของฉันมืดตื้อ
ไปสิเดี๋ยวมันเยี่ยวใส่ลูกกระตาโอ้
อุ้ย
ยายหมอนว่าแต่โอ้โอ้ทำไมเยี่ยวใส่ตาอย่างนี้เฮ้อ
เขาบอกว่าเยี่ยวใส่ลูกตาด้วยเหรอ โอ้ยตายละ เขาบอกว่าระวังมันเยี่ยวใส่ตา ตัวอะไรคะทุกคน อุ้ยมันเดินแล้วนั่นมันเดินแล้ว ตัวอะไรคะบอกหน่อย FC น่ากลัวมาก
อุ้ยไอ้ท่าขึ้นไล่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
มาดูตัวอะไร ครูตี
ออกที่ไหน
มาดูตัวอะไรเนี่ย
โอ้ยอันนี้แมง แมงอะไรอ่ะ
แมงอะไรมาดูหน่อยนี่มันเข้ามันเยี่ยวใส่ตาไหม
แต่อย่าไปจ้อมันแต่ละยามันเยี่ยวใส่ตาก็ได้
โอ้ยแมงอีหยังข่อยบ่เคยเห็น
ตัวอะไร ครูตี ครูตี มานี่มานี่
เออหันใจว่าหันใจว่าผู้เฒ่าผู้โตได้น้อย
ได้ข่าวว่าได้เฟอร์นิเจอร์เหรอ ขอทำขอคลิปสักคลิปหน่อยสิ
มันคือแม่งยังละตี
ตัวอะไรนี่ รู้จักไหม
จากผู้ใหญ่ใจดี
บ่จักเลย
ฮะ
ซิมเบิ้งอย่าได้ค่ะ
ตัวอย่าง ฮะ ฮะ
แม่นี่มันตอดบอก
อุ้ยทุกคนตัวอะไรยายไม่รู้เด้อ น่ากลัวจังเลย เยอะมากมาก
จากไหนนะคะ
และจากผู้ตีค่ะ
อยู่ข้างบนหัวยายก็มีนะ แต่ไม่กล้าถูกกลัวมันกัด
อ๋อ เป็นชุดโต๊ะนั่ง
ไม่รู้เรื่องว่าตัวอะไร
โอ้นะคะ
แค่นี้นะคะ ไม่รู้ตัวอะไรกลัว